สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็ได้ แนวกินบ้านเฮาแซ่บๆเนาะ นี่แม่นหยังนี่คุณตาวิถีไทย เลือดแปง มื้อนี้ได้การเพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย นี่ ซื้อตลาดนะซื้อตลาด คุณตาวิถีไทย ถ้าพูดถึงว่า มากินอาหารอีสานบ้านเฮานี่ มันต้องมีพวก แนวกินแซ่บๆเป็นพวกของว่างของหยังจริงๆเลือดแปลงนี่แหละ ก็เป็นวัฒนธรรมการกินนะ เป็นวัฒนธรรมการกินของชาวอีสานเฮา นะเป็นชาว ใส่เข้าไป เนื้อมันสุกแล้วล่ะเลือดแปลงนี่นะเลือดแปลงนี่เป็นเนื้อสุก สิดิบแต่เลือดแค่นั้นแหละนะเวลาเอาใส่เลือดเข้าไปผัดซี คลิปริวเพิ่นบ่สิบ่อันนั้นซะบ่เนาะ <laughs> อันตอนใส่เลือดก็ลบๆออกไปใส่ทางนอกซะคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเดี๋ยว AI เพิ่นสิอันนั้นเนาะ เอา เฮ้ย อยากกระเดิงมันบ่อยากอันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวสิเอาเลือดมาใส่ทางนอกเดี๋ยว AI เพิ่นสิปิวได้ ช่อง YouTube เพิ่นสิปิวได้ ใส่ข้างนอกใส่ข้างนอก เอาอันนี้ใส่เลือดแล้วนะใส่เลือดแล้ว เลือดแปง เลือดแปงหมูแซ่บๆคือเก่านะ เป็นวิถีอีสานของคนเฮาได้ เลือดแปงหมูเป็นวิถีอีสานแปลงร่างเป็นเลือดแปลงนะ แซ่บ ก็มีพวกพริกนะนี่ มะเผ็ดนะ เผ็ดคำใหญ่หลายก็อันนั้นใส่อันนี้เข้าไปนะ เผ็ด แซ่บ เอ้าน้ำลายแตกซ่าๆจริงๆมันจะมีผักอันนั้นนะ ผักโหระพานะ ก็บ่มีบ่เป็นหยังมีผักสลัดนะ ผักสลัดแกมนี่ผักสลัดแกมนะ บ่มีผักโหระพาปกติแล้วมันสิมีผักโหระพา วันนี้เราก็จึ้งให้มันอันนั้นจักหน่อย ให้มันไอ กล้ามว่าง่ายๆไปให้มันกล้าม ช่วงที่มันกำลังสิกล้ามเนี่ยเฮาก็สิกินอาหารพวกอาหารเครื่องเคียงเฮาไปก่อนเนาะ สิมีพวกหมูยงหมูยอนี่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 แซ่บๆ แจ่วถ้วยเก่าเฮานี่แหละนะ เก่า บ่ต้องทิ่ม แจ่วนะแซ่บๆ เป็นอาหารเครื่องเคียง นี่เป็นเครื่องเคียงนะ อาหารเครื่องเคียงเฮา ของคู่กัน ของคู่กัน
พริกป่นแม่งไม่ค่อยละเอียดอะเป็นเม็ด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 
เดี๋ยวให้มันแข็งๆจักหน่อย กินได้ ข้าวอย่างอื่นไปก่อนเนาะ เจ้าวิถีไทยเพิ่นว่า อันนี้ก็ทอดมัน กินข้าวน้ำกันมื้อนี้ แล้วไฮไลท์ข้างในคือตัวนี้นะ เลือดแปลงหมู แซ่บๆ ผัดกับมะเขือนะผัดกับมะเขือ บางคนเขาบอกว่า เลือดแปลงก็มีหลายอย่าง ถ้าทางอีสานเขาเรียกว่าเลือดแปลง ถ้าทางเหนือเรียกว่าลู่ว่า ลู่ ใส่เลือดโอ้ย ลู่ทางเหนือกับพอทางเหนือนะ อีสานเขากับเขาเรียกว่าเลือดแปลง สิได้การนะ สิกล้ามนะท่านผู้ชมเอ้ยนั่นกล้ามนะ เอามาทางส่วนนี้มาทางส่วนนี้ มาทางส่วนนี้ ใส่ลูกโดดเข้าไป เอ้ย บางคนกินในดอก ตามวิธีไทย กินกับข้าวนะ แซ่บ บางคนเลือดแปลง จำปลาแดกพร้อมนะ เลือดแปลงกระจำปลาแดกพร้อม <coughs> เอ้าใส่ลูกโดดเข้าไป ได้การขนาดพี่น้องเอ้ย เอา มากินนำกัน เลือดแปลงนะ แซ่บๆของกินอีสานแนวกินบ้านเฮา มามามาครับ เลยขออนุญาตจัดการ